ต้องเก็บหลักฐานอะไรไว้บ้างคะปีที่ผ่านมานี่บางคนบอกโอ้โหหลักฐานซ่อมแซมบ้านรถแล้วก็ลดหย่อนต่างๆเยอะทีเดียวต้องใช้อะไรในการที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนทั้งซ่อมบ้านแล้วก็ซ่อมรถยนต์นะคะ
ก็คือในกรณีก็ซ่อมบ้านนี่ก็คือหลักฐานที่แสดงความเป็นเจ้าของบ้านนะคะหรือถ้าไปเช่าบ้านเขาก็คงมีสัญญาเช่านะคะหรือใบเสร็จที่จ่ายเงินค่าเช่าบ้านนะคะหรือใช้ประโยชน์ในการเป็นผู้อยู่อาศัยให้เจ้าของบ้านรับรองว่าอันนี้ให้ใช้ประโยชน์อย่างเมื่อกี้กรณีบิดามารดากับลูกนะคะก็เป็นผู้อยู่อาศัยนะคะประโยชน์อย่างอื่นอันนั้นก็คือหลักฐานในการที่แสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านนะคะหรือมีสิทธิ์ที่จะ หักค่าลดหย่อนของบ้านค่าซ่อมแซมบ้านได้นะคะและอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้นี้ว่าเวลาจ่ายเงินไปได้รับใบรับมานะคะจ่ายเงินค่าซ่อมแซมได้รับใบรับมาก็ใบรับอันนั้นก็เป็นหลักฐานนะคะก็ยังมีสองส่วนค่ะ
ค่ะ ขณะเดียวกันบ้านหนึ่งมีหลายคนบางทีคนนี้ออกเงินค่าซื้อ built-in ไปคนนี้ออกเงินค่าซ่อมสระว่ายน้ำไปต้องมีเอกสารหลักฐานชื่อต้องตรงกันยังไงคะสำหรับ
ก็คือตามหลักฐานเนี่ยใครเป็นคนจ่ายคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการหักค่าลดหย่อนใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าหลังเดียวกันก็คือ
หลังเดียวกันก็คือถ้าใครจ่ายแต่ทีนี้ถ้าจ่ายหลายๆคนนะคะก็คือในบ้านหลังนี้ก็เฉลี่ยเท่าๆกันตามส่วนของคนที่จ่ายมี4คนนะคะโอเคจ่ายร่วมกันไปทั้งหมด
ค่ะ
100,000 บาทก็หักได้คนละ 25,000 ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ท่านรองพูดถึงระยะเวลานะคะว่าเสียหายบ้านที่ซ่อมเนี่ยต้องเป็นน้ำท่วมที่เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ถึงจะนำมาใช้ลดหย่อนได้นะคะ
ก็ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม 2554 นะคะถึง 31 ธันวาคม 2555 ค่ะ
ก็ถือว่าครบถ้วนไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ต้องซ่อมแซมบ้านทีนี้มาถึงรถยนต์กันบ้างรถเสียหายทั้งคันแต่ว่านำมาคำนวณภาษีนี่มีหลักเกณฑ์ยังไงคะ
ก็ในกรณีนั้นต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นรถยนต์ของตัวเองไหมนะคะถ้าเป็นรถยนต์ของตัวเองตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็แล้วรถไปซ่อมนะคะเนื่องจากถูกภัยน้ำท่วมตั้งแต่วันที่
ค่ะ
25 กรกฎาคม 2554 ถึง 31 ธันวาคม 2555 นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเอาค่าลดหย่อนคือค่าซ่อมแซมมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้ค่ะนอกจากในกรณีเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์แล้วนะคะบางทีไปเช่าซื้ออยู่ระหว่างการเช่าซื้อนะคะถ้ามีสัญญาเช่าซื้อมีหลักฐานการว่าไปเช่าซื้อรถยนต์นะคะแล้วรถยนต์คันนั้นถูกภัยน้ำท่วมในช่วงนี้นะคะก็สามารถที่จะเอาค่าซ่อมมาหักค่าลดหย่อนได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หักได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ
บ้าน 100,000 รถยนต์ 30,000 นะคะแล้วเกณฑ์เหมือนกันไหมคะว่าจะต้องเป็นรถยนต์ที่เกิดน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม 2554 ถึง 31 ธันวาคม 2555 นะคะทีนี้ถ้าจ่ายค่าซ่อมแซมไปนะคะตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม 2554 ถึง 31 ธันวาคม 2554 นะคะก็สามารถที่จะหักเป็นค่าลดหย่อนในการยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีในปีนี้ค่ะที่กำลังต้องยื่นภายในวันที่ 2 เมษายน 2555 เนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ายื่นเป็นของปี 2555 แต่ยื่นเสียภาษีก็คือภายใน 31 มีนาคม 2556 ค่ะ
ก็คือปีถัดไปนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่ต้องไปซ่อมแซมบ้านแล้วก็รถยนต์แล้ว ก็ยังมีที่ทางการช่วยเหลือด้วยนะคะท่านรองไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยครัวเรือนละ 5,000 หรือว่าซ่อมแซมบ้านเสียหายทั้งหลังเนี่ยได้ 30,000 จากรัฐบาลอันนี้ถือว่าเป็นเงินได้ที่ต้องนำมาคำนวณภาษีด้วยไหมคะ
เงินที่ได้รับชดเชยจากรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีค่ะไม่ต้องเอามารวมเสียภาษีทั้งหมดค่ะ
ค่ะก็คือต้องมีหลักฐานอะไรมาคำนวณบ้างไหมคะว่าเป็น
ก็คือไปแจ้งไว้กับทางรัฐบาลใช่ไหมคะและได้รับหลักฐานก็คือเป็นหลักฐานที่ทางรัฐบาลจ่ายให้ว่าจ่ายให้ 30,000 จ่ายให้ 5,000 อะไรอย่างนี้ค่ะก็คือได้รับยกเว้นไปเลยโดยที่ไม่ต้องมารวมยื่นแบบเสียภาษีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวขอเรียนอีกนิดนึงว่าในส่วนของที่มีประชาชนหรือภาคเอกชนที่บริจาคหรือให้ความช่วยเหลือนะคะเท่าความเสียหายที่เขาได้รับเนี่ยนะคะอันนั้นก็จะเป็นเงินได้ที่เขาได้รับยกเว้นภาษีโดยไม่ต้องมารวมเสียภาษีด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะคืออาจจะมีได้รับสิ่งของบริจาคมาได้รับเงินบริจาคมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างที่เรียนตอนแรกว่า สิ่งของที่ได้รับบริจาคหรือเงินที่ได้รับบริจาคทุกอย่างความจริงแล้วคือเงินได้ที่จะต้องมาเสียภาษีนะคะทีนี้มีกฎหมายยกเว้นให้ก็เลยไม่ต้องมาเสียภาษีสำหรับกรณีที่ได้รับน้ำภัยพิบัติจากน้ำท่วมคราวนี้ค่ะ
มาถึงคำว่า ยกเว้นภาษีเงินได้นะคะซึ่งก็จะมีระบุไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 5 กับ 40 วงเล็บ
อ๋อค่ะ
8 นะคะสำหรับคนทั่วไปนี่อาจจะไม่เข้าใจว่า เงินได้ที่เกิดขึ้นจากมาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 นี่นะคะมันมีเกณฑ์ยังไงบ้างคะท่านรองคะ
ก็อย่างที่เรียนตอนแรกนะคะว่า รัฐบาลหรือทางกรมสรรพากรกับรัฐบาลก็จะดูให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะทางด้านของคนที่บริจาคเงินมานะคะหรือทางด้านของผู้ประกอบการที่มีรายได้นะคะก็เลยมีการยกเว้นภาษีให้ว่าถ้ามีเงินได้ประเภทที่5ถึงประเภทที่8ประเภทที่5ก็คือเงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สินทั้งหลายให้เช่ารถยนต์ให้เช่าบ้านให้เช่าที่ดินนะคะหรือประเภทที่6การประกอบวิชาชีพอิสระ ก็พวกแพทย์นะคะประกอบโรคศิลป์ทนายความนักกฎหมายนะคะนักบัญชีนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเงินได้ประเภทที่6และประเภทที่7ก็คือเงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาลงทุนจัดหาสัมภาระ และประเภทที่8เงินได้จากการประกอบธุรกิจการพาณิชย์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายเปิดร้านขายของชำขายของสะดวกซื้ออะไรต่างๆพวกนี้นะคะตั้งกิจการโรงงานทำโรงงานผลิตน้ำแข็งนะคะ ทุกอย่างในกรณีนี้ก็ถ้าได้รับความเสียหายนะคะก็จะมีการยกเว้นภาษีให้สำหรับเงินได้ที่ประเภทที่5ถึงประเภทที่8เนี่ยค่ะโดยยกเว้นให้โดยที่บอกว่าต้องไปแจ้งความเสียหายอันนี้ก็ให้กับทางหน่วยราชการที่เขารับแจ้งว่าได้รับความเสียหายเนื่องจากอยู่ในเขตที่ได้รับภัยพิบัติแล้วก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะในวันที่ 25 กรกฎาคม 2554 ถึง 31 ธันวาคม 2555
คือถ้าเป็นทนายความเปิดสำนักงานหรือว่าเปิดร้านสะดวกซื้อก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทางการประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาก็ต้องมาแจ้งความเสียหายไว้ว่าเสียหายเท่าไหร่แล้วจำนวนเงินที่ไปแจ้งไว้ว่าเสียหายเท่าไหร่นี้ก็จะเป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีค่ะ
ค่ะแบบวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ต้องเดือดร้อนมาจากน้ำท่วมแล้วนะคะใครที่จะต้องเสียทั้งภงด90แล้วก็91นะคะ สิทธิ์ในการหักลดหย่อนทั้งกรณีเสียหายแล้วก็ต้องนำเงินไปซ่อมแซมทั้งบ้านแล้วก็รถยนต์นี้นะคะคงจะต้องรวบรวมหลักฐานเตรียมไว้นะคะ2 เมษายนจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะหมดเขตในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด90และภงด91นะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเรายังมีเกร็ดภาษีเรื่องอื่นๆให้ตามกันต่อในช่วงของ Easy ภาษีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการยื่นแบบเสียภาษีทางอินเทอร์เน็ตสำหรับภงด 90 หรือ 91 ครับ เริ่มต้นเราไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรกันก่อนครับ ที่ www.rd.go.th แล้วคลิกบริการอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นก็เข้าไปที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต และคลิกยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปีภาษี 2554 ครับ ถ้าคุณเคยลงทะเบียนในปีก่อนๆมาแล้ว ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่สำหรับมือใหม่ ให้คุณเข้าไปลงทะเบียนที่ด้านในก่อนครับ หลังจากเลือกสถานะของคุณแล้ว ก็เข้าไปกรอกรายละเอียดเพื่อลงทะเบียน ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีการอธิบายรายละเอียดไว้แล้ว พอเรียบร้อยแล้วก็คลิกลงทะเบียน คุณจะได้รับหมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่าน ซึ่งคุณสามารถไปเปลี่ยนรหัสผ่านในภายหลังได้ครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จ คุณก็พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการยื่นภาษีแล้วครับ หากไม่มั่นใจอาจใช้โปรแกรมช่วยคำนวณ คิดคำนวณก่อนก็ได้ และก็ถึงเวลาลงมือยื่นแบบกันแล้วครับ เลือกแบบภงด 90 หรือ 91 ตามประเภทเงินได้ของคุณ แล้วเข้าไปกรอกรหัสผ่าน ถ้าคุณลืมรหัสสำคัญนี้ ก็ให้คลิกที่ลืมรหัสผ่าน เพื่อเข้าไปค้นหารหัสของคุณ หรือจะขอรหัสใหม่เลยก็ได้ครับ เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่หน้า แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ใส่รายละเอียดต่างๆ ตามขั้นตอนได้เลยครับ กรณีที่ต้องจ่ายชำระภาษีเพิ่ม คุณก็เลือกได้ว่าจะจ่ายผ่านช่องทางไหน หรือถ้าได้รับภาษีคืน ในแบบก็จะมีช่องให้เลือกว่าจะขอคืนภาษี หรือจะบริจาคเพื่อสนับสนุนพรรคการเมือง ก็เลือกตามใจชอบครับ เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ยากเลย แถมสะดวกสุดๆ หากมีข้อสงสัยเรื่องภาษี ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร www.rd.go.th ครับ ติดตามชม Easy ภาษี เรื่องการผ่อนชำระภาษีได้ในครั้งต่อไปครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ว่ามาตรการทางด้านภาษีที่กรมสรรพากรจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ยังคงมีอีกหลากหลายนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะเราจะมาตามกันต่อนะคะสำหรับผู้ประสบภัยที่เป็นภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าธุรกิจ SME ถ้าหากว่าโรงงานของคุณหรือว่ากิจการต้องจมน้ำกรมสรรพากรมีมาตรการอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือ รวมไปจนถึงภาคธุรกิจที่บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยนะคะ และสำหรับผู้ที่สนใจจะซื้อบ้านหลังแรกนะคะ กรมสรรพากรก็ไปออกบูธในโครงการบ้านหลังแรกนะคะ ที่งานมหกรรมบ้านและคอนโดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ งานจะมีวันสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคมนี้นะคะ ไปชมบูธของกรมสรรพากรกันได้ที่โซนเอเทรียมค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับภาษีทุกๆเรื่อง สามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันได้ที่ RD Call Center 1161 ค่ะ และสัปดาห์นี้หมดเวลาของบ้านสรรพากรลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันศุกร์ตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งทาง TNN 2 ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันวรวีวูนิชพร้อมทั้งท่านรองอธิบดีกรมสรรพากร ท่านรองจำรัสแย้มสร้อยทองต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ